นี่ก็คือวงจร ATS สวิตช์สลับไฟอัตโนมัติ ผมทำมาเพื่อจะทดสอบกับแอร์ขนาด 9,000 BTU ว่าจะใช้งานได้หรือไม่
รีเลย์ตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์ หน้าสัมผัสรับกระแสได้สูงสุดที่ 10 แอมป์ที่ 250 โวลต์ AC
วงจร ATS นี้ก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงขนาด 220 โวลต์ ออก 12 โวลต์ 200 มิลลิแอมป์ มี bridge ไดโอดเบอร์ W10M จะใช้เบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้ มี C ขนาด 100 ไมโครฟาราด 50 โวลต์ ถ้าใช้ 16 โวลต์ก็ได้ เพราะแรงดันวงจรนี้จะไม่เกิน 16 โวลต์ ใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ S8050 2 ตัว เป็นชนิด NPN 2 ตัว ใช้ความต้านทานจำกัดกระแสให้ขา base ของทรานซิสเตอร์เบอร์ S8050 ซึ่งทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้ต่อกันแบบ ดาริงตัน กระแสเข้านิดเดียวแต่ดึงกระแสไปใช้งานได้มาก ส่วนตรงนี้ก็จะมีไดโอด 4148 ต่อคร่อมไว้ที่ขดลวดของรีเลย์เพื่อป้องกันการยุบตัวของสนามแม่เหล็กภายในรีเลย์ ถ้าไม่มีตัวนี้ป้องกันไว้ ทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้ก็จะเสียหายได้ง่าย รีเลย์ตัวนี้ก็ต้องมีเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็คือความต้านทานขนาด 3K มาจำกัดกระแสให้ LED ถ้าอยากสว่างมากก็ให้ใช้เป็น 1K ส่วนตรงนี้ก็เป็นรีเลย์2ตัว รีเลย์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เลือกสายลายระหว่างไฟฟ้าบ้านกับไฟจากอินเวอร์เตอร์ที่ผลิตจากโซลาร์เซลล์ ส่วนรีเลย์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เลือกสาย neutral ระหว่างไฟฟ้าบ้านกับไฟจากอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ ผมจะเรียกว่าโซลาร์เซลล์ก็แล้วกันจะได้ง่ายๆ ไฟที่เข้ามาทั้ง 4 จุดนี้จะเป็นไฟ 230 โวลต์ ซึ่งอันตรายจะต้องลงกล่องให้ดี ส่วนสายที่แดงของเส้นนี้ก็คือไฟ output ด้านนี้ก็เป็น output สายสีน้ำตาล ส่วนรีเลย์ตัวนี้ก็เป็น output ของสายสีฟ้า หรือสาย neutral ในจังหวะแรก บอร์ดนี้ถ้าไม่ได้รับไฟ หน้าสัมผัสของรีเลย์ก็จะแตะอยู่ที่ฝั่งนี้ ตามที่ผมได้ขีดไว้นี่ สายลายก็จะต่อออกมาที่ output ส่วนรีเลย์ตัวนี้ก็เช่นกัน ในจังหวะที่ไม่มีไฟมาให้วงจร มันก็จะต่อสาย neutral ของการไฟฟ้ามาออกที่ output แต่เมื่อมีไฟจากอินเวอร์เตอร์เข้ามา มันก็จะป้อน ไฟให้กับวงจรนี้ รีเลย์ก็จะทำงาน พอรีเลย์ทำงาน มันก็จะดีดหน้าสัมผัสจากตรงนี้ ดีดมาฝั่งนี้ คือดีดมาฝั่งนี้แทน และรีเลย์ตัวนี้หน้าสัมผัสจากตรงนี้ ก็ดีดมาฝั่งนี้แทน หมายความว่าเมื่อมีไฟมาป้อนให้วงจร ATS สวิตช์สลับไฟอัตโนมัติ สายลายของการไฟฟ้าก็จะถูกตัดออก แล้วก็มาต่อสายลายของอินเวอร์เตอร์แทน รีเลย์ตัวนี้ก็เช่นกัน ก็จะตัดไฟจากไฟฟ้าบ้านออก แล้วมาต่อสาย neutral ของอินเวอร์เตอร์แทน เมื่อไฟจากโซลาร์เซลล์ดับ บอร์ดนี้ก็จะไม่มีไฟมาเลี้ยง หน้าสัมผัสก็จะถูกดีดกลับมาตำแหน่งเดิม ทั้งสองตัวก็เป็นการต่อไฟบ้านนั่นเอง พร้อมกับตัดไฟจากอินเวอร์เตอร์ออก ส่วน output ตรงนี้ผมได้ใช้ปลั๊กกาวคู่ เพื่อจะได้ใช้งานได้สะดวก ส่วนการทดลองนั้นผมไม่มีอินเวอร์เตอร์ เนื่องจากโซลาร์เซลล์นั้นลงทุนเยอะ ผมก็เลยยังไม่ได้ทำ ดังนั้นผมจึงจำลองด้วยไฟฟ้าบ้านล้วนๆ โดยผมจะทำการเสียบไฟฟ้าบ้านเข้ามาในการทดลอง แล้วก็มาผ่านเบรกเกอร์ ตรงนี้ไฟเข้ามา จากนั้นไฟสองเส้นนี้ก็จะเป็นไฟจากการไฟฟ้า ก็จะมาต่อเข้าที่ไฟฟ้าบ้าน สองเส้นนี้ ส่วนสองเส้นล่าง ผมจะจำลองให้เป็นอินเวอร์เตอร์ มาต่อเข้าที่สองเส้นนี้ คืออินเวอร์เตอร์ เมื่อผมสับเบรกเกอร์ขึ้น ก็จะเป็นการต่อไฟฟ้าบ้านเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ เมื่อไฟอินเวอร์เตอร์จำลองเข้ามาที่สองเส้นนี้ ไฟสองเส้นนี้ก็จะเข้าวงจร ATS ไฟ 220 โวลต์จากไฟอินเวอร์เตอร์เข้ามาที่สายสีขาว แล้วก็แปลงเป็น 12 โวลต์ออกมาที่สายสีฟ้า 2 เส้น ผ่านไดโอดแปลงกระแสไฟสลับ 12 โวลต์ให้กลายเป็นกระแสตรง จากนั้นก็มาเก็บประจุไว้ที่ C 100 ไมโครฟาราด ถ้าไม่มี C ตัวนี้ ไฟจะตกใช้งานไม่ได้ เมื่อผ่าน C ตัวนี้เก็บประจุให้เรียบ ไฟก็จะพุ่งขึ้นมาเป็น 17 โวลต์ และเมื่อมีโหลดมันก็จะตกลงเหลือประมาณ 12 โวลต์ จากนั้นก็ผ่านความต้านทาน 100 K โอห์ม จำกัดกระแสให้ขาเบสของทรานซิสเตอร์เบอร์ S8050 ซึ่งต่อกันแบบดาริงตัน กระแสเข้านิดเดียว แต่ดึงกระแสรีเลย์ได้ทั้ง 2 ตัว เมื่อรีเลย์ยังไม่ทำงาน LED จะไม่ติด แต่เมื่อมีไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามา LED ตัวนี้ก็จะติด เพราะว่ารีเลย์ทำงาน เมื่อรีเลย์ทำงานมันก็จะดึง ไฟผ่านความต้านทานจำกัดกระแสให้ LED เสร็จแล้วก็ไปลง ground โดยต่อร่วมกับขา C ของทรานซิสเตอร์ S8050 แล้วลง ground ไป เวลาทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนี้ทำงาน ไฟที่ขา C และขา E ของทรานซิสเตอร์ทั้ง 2 ตัว ไฟที่ขา C และ E จะช็อตติดกัน เป็นการดึง ไฟ 12 โวลต์ให้ลง ground ทำให้ LED ติดได้นั่นเอง เมื่อผมสับเบรกเกอร์ขึ้น ก็หมายความว่าไฟจากโซลาร์เซลล์มาแล้ว LED ก็จะติด ถ้าผม สับเบรกเกอร์ลง ไฟจากโซลาร์เซลล์ ก็ดับไป บอร์ดนี้ก็ไม่ทำงาน LED สีแดงก็จะไม่ติด ไฟโซลาร์เซลล์มา ไฟโซลาร์เซลล์ดับ สังเกตจะได้ยินเสียงรีเลย์ทั้งสองตัว ดีดดังเพี้ย ทีนี้ผมจะลองทดสอบกับหลอดไฟขนาด 3-5 วัตต์ ไฟโซลาร์เซลล์ดับ จะกระพริบนิดนึง ไฟโซลาร์เซลล์มา จังหวะที่ไฟโซลาร์เซลล์มา ไม่กระพริบครับ แต่จังหวะที่ไฟโซลาร์เซลล์ดับ ไฟจะกระพริบนิดนึง
น่าจะมาจากการที่ผมสับเบรกเกอร์ช้า ถ้าสับเร็วก็ไม่น่าจะกระพริบ
ทีนี้ผมจะลองไปใช้กับแอร์ดู ตอนนี้ผมได้ต่อสายไฟจากแอร์ลงมา ทดสอบกับแอร์ LG Inverter 9,000 BTU ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแอร์เข้าไป ผม on เป็นการเอาไฟฟ้าจากอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์เข้ามา แผงบอร์ด ATS จะกินกระแส standby อยู่ที่ประมาณ 13 มิลลิแอมป์ เมื่อผม off เบรกเกอร์ก็จะเป็นการใช้ไฟฟ้าบ้าน ก็จะเป็น 0 มิลลิแอมป์ มิเตอร์ตัวแรกจับไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ มิเตอร์ตัวที่ 2 จับไฟฟ้าบ้าน ผมจะ on เอาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เข้าไปก่อน กินกระแสที่ 13 มิลลิแอมป์ ตอนนี้ผมจะเสียบแอร์เข้าไป ขณะที่ไฟฟ้าอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์เข้ามา แอร์และบอร์ด ATS จะกินกระแส standby รวมกันที่ 46.5 มิลลิแอมป์ ถ้าเป็นไฟฟ้าบ้าน จะกินกระแส standby อยู่ที่ 49 มิลลิแอมป์ ไม่ได้มีกระแส standby ของบอร์ด ATS มาร่วม ทำไมกินกระแสมากกว่า คือประมาณ 49 มิลลิแอมป์ ผมจะเปิดไฟโซลาร์เซลล์เข้ามา กระแส แอร์กับบอร์ด ATS รวมกัน กับเหลือ 48 มิลลิแอมป์ ทีนี้ผมจะเปิดแอร์ ไฟอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ ตอนนี้พุ่งขึ้นไป 1 แอมป์แล้ว มันค่อยๆ run ขึ้นไป คอยล์ร้อนข้างนอกตอนแรกเสียงการทำงานจะเบา พอกระแสได้ 4.1 แอมป์ เสียงก็ดัง ขึ้นอย่างชัดเจน แสดงว่าการทำงานค่อยๆเร่งตัวค่อยๆ run ขึ้นมาแรงขึ้นแรงขึ้น ไม่มีการกระชากของไฟ
ใช้เวลาตั้งแต่เปิดแอร์ 4 นาที 20 วินาที แอร์คอยล์ร้อนทำงานค่อยๆ run จนถึงสูงสุดที่ 4.33 แอมป์
ทีนี้สมมุติว่าไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ตัดแล้วมันจะสลับมาที่ไฟฟ้าบ้านแอร์จะดับหรือไม่ แอร์ยังคงทำงานต่อเนื่อง แต่กระแสตรงนี้เหลือ 333 มิลลิแอมป์
คอยล์เย็นยังทำงานต่อเนื่อง แต่คอยล์ร้อนหยุดการทำงาน จะหยุดการทำงาน 3 นาที เพื่อป้องกันความเสียหายจากไฟฟ้าดับกระทันหัน จากนั้นคอยล์ร้อนจึงเริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง
เสียงคอยล์ร้อนด้านนอกเริ่มดังขึ้นเกือบสูงสุดแล้ว กระแสเริ่มนิ่งแล้วครับเริ่มนิ่งที่ 4.14 แอมป์ สมมุติว่าตอนนี้โซลาร์เซลล์เปิดการทำงานอีกครั้งก็จะตัดไฟบ้านออก ปรากฏว่าไม่ตัดการทำงานครับ ไฟอินเวอร์เตอร์ทำงานต่อเนื่องเลย ที่ 4.18 แอมป์ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มา ทำงานทัน กระแส 3 แอมป์จากคอยล์ร้อนยังไม่ตัด ไฟโซลาร์เซลล์ตัด ทำงานทัน แสดงว่าผมผลักเบรกเกอร์ช้าไป สังเกตไฟสีแดง ถ้าไฟสีแดงติด แสดงว่าไฟโซลาร์เซลล์มา ถ้าสีแดง LED นี้ดับ แสดงว่าไฟโซลาร์เซลล์ตัดการทำงาน ไฟโซลาร์เซลล์ ทัน LED ติด ไฟฟ้าบ้าน ทัน LED ดับ ไฟโซลาร์เซลล์ ทัน ไฟฟ้าบ้าน ทันไม่ทันละ เหมือนขึ้นอยู่กับที่การผมผลักเบรกเกอร์ตรงนี้ครับถ้าผลักเร็ว มันก็จะทันถ้าผลักช้ามันก็ไม่ทัน นั่นก็หมายความว่าบอร์ด ATS หรือสวิตช์สลับไฟอัตโนมัติแผงนี้ สามารถเป็นสวิตช์สลับไฟจากไฟโซลาร์เซลล์มาเป็นไฟฟ้าบ้าน และจากไฟฟ้าบ้านมาเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์โดยที่แอร์ทั้งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนไม่ต้องหยุดการทำงานเป็นการทำงานแบบต่อเนื่องครับ โวลต์ที่ทำการทดสอบก็คือ 232.4 โวลต์ ความร้อนหม้อแปลง 33.8 องศาเซลเซียส ความร้อนรีเลย์ 33.3 องศาเซลเซียส รีเลย์ตัวที่ 2 32.9 องศาเซลเซียส ไม่ร้อน
ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ